หูฝาดปะวะ ทำเงินโอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะไม่มีใครสนใจเลย
นั่นไงว่าแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
The fools have launched an assault.
ใบแล้ว มาเลย
Cry havoc and let loose the sea dogs of war.
ยก โดนเสียบ ยกหน่อย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอายะอายะเรา
Come and join the bloodshed already!
มา
ยกแล้ว
เออ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
ไม่เห็นโดนใครเลย
Seeing
ยิง
The shadow
ตายหนึ่ง
I've used up all my
โอ้ยพ่อ
โดนยิง
Knock it off!
อ้อมหลังบ้านแล้ว
Rest in peace and honor
เกิดผมวะ รับไปนะผม
พ่อตายไหม
พ่อไม่ตายพ่อใกล้
เหลือลูกเหลือลูกเหลือลูก
พ่อโล
The shadow thickens.
โอเค ผมเอาพ่ออยู่
ให้เบนไหม
อ่าอีปืน
พ่อตายพ่อตายพ่อตาย
อีปืน
โอเคเหลือตัวเดียว
พ่อตาย พ่อตาย พ่อตาย
ปืนปืนปืนกับหนู
Dying isn't part of my policy.
ป๊อปปี้เดี่ยวได้ป๊อปปี้เลือดเต็ม มันเลือดโล
พี่เกิด
หนูหนูตายแล้วหนูตายแล้ว
เหี้ยอะไรวะ
มันเลือดไม่เห็นโลเลยมันเลือดเต็ม
Your penance.
นี่
I found something.
ประดับทอง
อยากได้มีดอ่ะ
เดี๋ยวผมตีวอลลี่บูมกัน โอ้ยเฮียกดผิด
ตัวนอกนะ วิระวังไฟเด้อ
เอาอีกแล้ว
เผา เผาตัวเอง
เอ้าทำไมมันไม่นั่นอ่ะเอาศพเรา
An unguarded treasure.
มังกรทะเล
มีดไงมีดไง
อยากเปิดอันเนี้ย
ป๊อปปี้ดาบคู่เนี่ย
I found something.
อ้าว แล้วอีกตัวตายไหน
เออเดี๋ยวไปเปิดเจ็ดก่อนแป๊บนึง
มีสองศพอ่ะ
ของศพอะไร
ศพอีกศพอยู่ไหน
I found something.
เออ
นี่ไง
นี่
ดาบคู่เงาคู่ เอาไว้สับตอนเราใบหน่อย แรงๆ เพราะผมใบอย่างเดียว คาวารี่บูม พอละ หัวปะฟินิก
I'm interested to see what
อติมายัง
<coughs> ไม่ได้ใช้
lies in the realm of Yang.
77
โอเค
อยากไปร้านค้าแบบ
A rift dealer.
มาเลย ผมมีตังค์อยู่50,000อ่ะ
โอ้ยขาดของ
ซื้อยาแจก
อยากได้กระเป๋าเพิ่ม แต่มันกดแล้วอ่ะ
เอา อ่ะพัชระอ่ะป๊อปปี้มาเอาพัชระ
Found something.
เห็นได้เลย
หากรุ๊ปฮิวกัน
This is practical.
นะ
เรือจักร
เฮ้ยฉีกแผ่นฟ้าก็โอเคนะ
Here it is. I'm interested to see what lies in the
ต้องเข้าเลย
ไปเดี๋ยวเข้าก่อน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 
realm of not.
เกาะระเบิดก่อนแล้วกัน มีไหม
Nothing left.
ไม่มี
กะปิ
พยายามเล็ง พยายามเล็ง เวลากดอัน ติแล้วมันหมุนทิศทางได้ด้วยป๊อปปี้
Anchors away.
กดแล้วหมุนเลย
หมุนยังไง
กดแล้วก็แบบเอ้าก็เหมือนปาดนะไหม
อ๋อ
บ่แม่นแบบอันติทางไหนก็ทางนั้นล่ะก็เล็งทางนั้นบ่แม่น
<laughs>
เนี่ยมันคืออะแหม
ไปป่ะ กี่ก่อน
เอาไปเอาไป มีด
Come out,
เอามีดไหม
กี่บาท
come out, wherever you
กี่บาท
เป่าเต็มเป่า
are!
เอาเผื่อด้วย
เต็ม
They're not prepared for the torment that awaits them.
อะไรนะ
มีด
อ๋อไม่มี
เห็นได้ยินมีด
ถามว่าเอามีดไหม ไม่ได้เอามา
Someone take this.
ทำไมเมาส์มันเร็วแปลกๆ
มังกรคำราม
Here it is.
พับฟ้า
อืม
ไป
อ่า
มังกรคำราม
นี่ไม่เล่นเหรอ
เอาฟาร์ม ฟ้าเอาอะไรออก
โอ้ย ยังจะเอาอยู่บ่ทับฟ้าปกติก็เอฟไปปั๊มเลือดอยู่
โอ้ ฆ่าปุ๊บเกาะเต็มเลยนะ
ภาระของป๊อปปี้กัน
The shadow will soon
เออภาระหนู
Found something.
เอานี่ จังเกิลน็อต ผมไม่ต้องเอาอะไรออกหรอกครบละเอ๊ะ
ไม่มีหอกเลย
โอ้ย เต็มอยู่กับบองโตวังหัน ป๊อปปี้ได้เอาออกจากตัว
ไปเอา มันใกล้ๆอ่ะ อยู่ในถ้
ถ้ำวายก็มีพัดอยู่
I require the
The shadows spread.
ราคา
treasures in that
ถ้า
เขาละ
cave.
จำไม่ผิด
They're not far.
ถ้ำวายมันมีพัดอยู่
ผมมันตีเป็นมีดแล้ว
ในศพอ่ะ อ๋อ นี่มีอีกอันปะ อ๋อนี่ไงมีดนะ มีดม่วง
ำไหน
เท้า คู่มีดม่วง
Here it is.
ทำไมไม่ดูไม่มีว่าตอนแรก
ทำไมไม่เห็นกระบอก
พวกคุณมันฟาร์มไม่ละเอียด กระบองมันเก็บมาแล้วพี่เก็บมาแล้ว พี่เล่นอะไร
อ๋อ
เล่นอะไร
หนูว่าหนูจะเล่นคลื่นลายกับ ปลาหมึก
อ๋องั้นก็ปลาหมึกอย่างเดียวก็พอแล้ว มันพี่ใบแล้ว ทับกันเฉยๆเน้น
ก่อนแต่ก็มีอันนี้นั่นแหละ
เน้นแรงไปเลยไม่ก็ดาบคู่อย่างเดียวเลย
ไงข้างหน้า
เกาะเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเลย
เกาะเลยนะ
ขอยัง
เกาะแล้ว นี่กับผมเนี่ย เอ้ยอย่าเพิ่งเบนนะ
เอ้ย
มันแค่ตัวเดียว
30 วิอ่ะ
เอ้ยยังเอ้ยยัง
30 วิอ่ะ
แป๊บหนึ่งผมหาไม่เจอมีแค่ตัวเดียว
มันลอยอยู่ข้างบนพี่อะไรแล้ววะ
ไม่มีตัวเดียว
เก้า
ไอ้มันมีเพื่อน อยู่อ่ะเราตก
Cry havoc and let loose the
ไม้ละ
เก้า
sea dogs of war.
เปิดเลยเบนเถอะเบนเถอะไปที่ไหนก็เบน
10
เป็น
My bane breath.
โอ้จังไห่
Come and join the bloodshed already!
ตาย
Always.
สลิงดึง
จี้จังไห้ครับจี้จัง นี่ ฉี่คันฟ้านี่ว่าพี่น่ามัก พัชระ
Here it is.
อืม ไม่มีช่องเจ็ดอีกไหมนี่
พูด
มันไม่พอ
อ๋อน้อยชละไหน
ฮะ
นี่ไงเยอะแยะเลย
พี่ใส่สองอันเลยมันกันตกสี่ครั้ง
จะได้เป็น4 ครั้ง
แต่มันจะตาย
โอ้ยหนูไม่ตกขนาดนั้นหรอก
ก็ใครนี่นี่นี่มาเร็ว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 
Shadows.
เรามีเบนกันเราอยู่
They're coming our way.
โว้ว โว้ว
ว้าว
ตาว้าวอะไรตาว้าว
โอ้ โห
พอเล่นเด้อ
รับหน่อย
นะฮะ
โว้ว
รับอยู่รับอยู่
Use the armor powder and find.
โดน
ใบละใบใบไอ้นี่ละโอเค พอพี่เอ็มสี่ได้นะ
อาติแล้ว
สี่ได้นะพอพี่สี่ได้นะ
แล้วอาติแล้วมันรออยู่เนี่ย
Come out, come out, wherever you are!
มาตา ลีโดน
You're not having the treasure.
มาตาลี ตาย
This fixed it.
ขอ
นี่กูได้หอกแล้ว
Berries are pretty.
พี่อย่าเพิ่งฟาร์ม มา
Take all you can find.
โอ๊ย โอ๊ย
You can wait. Move on.
ตายอูเฉินโคกิน
หุ่นแปลงร่างหุ่นแปลงร่าง
โอ้เหี้ย โคกินด้วยอูเฉินอ่ะ
Armor powder.
ไปฮะ
กินเลยกินเลยกินเลย
The armor powder and find.
ไปเด้ไปเด้หุ่น
ไปเปิดอันนี้ดิ
นี่
เปิดอันนี้ดิเปิดแห้งอันนี้ดิสัตว์
มันเพิ่งเปิดไป
กวาดดาว
เปิดอีกไงนี่ไง
กวาดดาบ
อ๋อ
เจ้าวายุ
Does anyone want this?
ปัดทอง
นี่
An unguarded
พวก
เกาะฟ้าโคทา
เก้าพายุเหรอ
I
ชิ
ผมมี Earthshaker ผมมี Earthshaker เอาเก้าพายุมาเก้าพายุเก้าพายุเก้าพายุ
found something.
I feel like a queen.
เก้าวายุ
Does anyone want this?
โอเค
พี่ได้อาวุธทองยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
นี่เออร์เกอร์เออร์
ถามใคร ดาบใหญ่อยู่ไหนดาบใหญ่อยู่ไหน
Someone take this.
เกอร์อีกอัน
แบบ
Earthshaker ผมก็มีดาบใหญ่อยู่ไหน
แบบใหญ่อยู่นี่
Really?
โอเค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 
My favorite.
อืม โอ้สายฟ้า
โอ้สายฟ้า
I found something.
ไม่เล่นเลย
แต่แป๊บยาม
หนูมีคมพิวตา
The shadow will shortly
เล่นอะไรดีวะเอานี่ออก
ปวนนะเล่นอะไรดีวะ
เฮ้ยใครได้เอาพัดไปอะ
ผมมาพัดไป
พี่น็อต
มาตีเป็นมีด
Here it is.
มันอยู่บาเลต้า โจ่งแจ้งเลย
มาเลยน้อง
มาเลยน้องไม่ได้กลัวหรอกน้องดีพอพี่บอก จะทำให้มึงรู้ว่า Earthshaker เป็นยังไง
กอดทองกอดทองกอดทองอีกอันนึง
And the blood will flow once more.
อะไรก่อนทอง
บาเลต้า
Enemies on the horizon.
ไม่
วงแม่งอยู่กับต้องปะแปลงร่างโคกไปล่างไปพิต้าไปล่างไปล่างไปล่าง
มันลงแล้วมันลงแล้วมันโดนยิง
โอเคผมมาล่างแล้ว โอเคโอเค ข้างบนก็มีตี้ว่ะโคกข้างล่างก็มีตี้ว่ะ
ใช่ เนี่ยอยู่ข้างบนเราคุมด้านบนได้ละ
Cry havoc and let loose the sea dogs of war.
คุมกี่โมง
Another comes to take Moongaze armor powder.
<laughs>
Shiny.
ตายตาย
โอ้
ตอนนี้
ย อีเต่าอีหาอีเวนอีอันนี้แหม
ขึ้นบนขึ้นมาปั๊มข้างบนปั๊ม
Use the armor powder.
ปัตตานีเกือบตาย
ขึ้นมาปั๊มข้างบนก่อน
Shiny.
ดูคุมก่อน
About time.
มันเหลือหลายที่
ใครลงไป
Those berries are treasure, but all treasures belong to us.
ยาหมด
Like new.
เฮ้ยป๊อปปี้คุมไม่คุมฐาน
Keep away.
อะไร
อะไรอะไรไม่คุมฐานหน่อย
Just a moment. No good deed goes.
เออวชิระ ทำงานดีมาก
They're not prepared for the torment that awaits them. Armor powder. It's good stuff. Armor powder. It's good stuff.
สวย
The shadow spreads.
เว้ยหล่น
วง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  อย่ายิ่งไม่มีอยู่
You can.
ไปเข้าวงเด้อ
เฮ้ย
ตายตายตายโค้งผม
Nothing left.
กับผม ผม Berserker มา
Come out, come out, wherever you are!
แล้วเนี่ยซ้ายหนึ่ง <laughs>
อย่าเพิ่งหัวเราะอย่าเพิ่งหัวเราะ
ปล่อยผมไปปล่อยผม ปล่อยผมปล่อยป๊อปปี้
สวย
โดน
ต้องการอย่างนี้แหละป๊อปปี้อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละป๊อปปี้
You will pay for your crime!
The best best the best the best
สองตัวรวบสองตัว
Move on.
ตายไปเลยละมึงทำที่
ตาย
You're just
อีกตัว
เออ
เหลืออีกตัว
หายาก่อน
รับหน่อย ที่ผายละ ติอติพี่อติ
ไอ้มี
สมมติว่ามี เสมือน
ตายมึง
Please better not miss.
เป็น ไหนหรอ
เบอร์เซอร์เกอร์
ของเล่นเยอะขนาดนี้แพ้ได้ไง
นี่แหละบัญชีสลัด
ตันสวยมาก ยกสาม
บัญชีสลัดกับสลัดไหล
มันห่างอ่ะเกมค่ะ
บัญชีเก่งกับเก่งขึ้นมาแบบบ่ทันตั้งตัว
แคบ ก็โดน
แป๊บนึงนะมีเกมก่อนนะค้างไปแล้ว
โอ้ไม่ได้กินบัฟฟ้า เอากด R ด้วยเพลินมาเลย
ไม่ได้เพลินมันยังไม่เต็มเลย
ไม่โดน
ป๊อปปี้แม่งลอยเพลินเลยว่ะ85
ยิงสองคนแม่งเหนื่อยว่ะ